แพทริคพูดแล้วหลังเบสเปิดใจจบเกมคู่จิ้นไม่สวย อันฟอลโล่และลบรูปคู่ ยังเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานะความสัมพันธ์ คู่จิ้นยูทูบเบอร์เบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์และแพทริค เอส พี ดี หลังมีคนตาดีแอบเห็นเบสลบรูปคู่ออกจาก ไอ จี ส่วนตัว แถมยังมีการฟอลโล่อินสตาแกรมฝ่ายชายและยกเลิกรายการคู่อีกด้วย ซึ่งฝั่งเบสก็ได้เปิดใจในรายการแฉระบุว่าเป็นการจบที่ไม่ดี ถ้าถามว่าเขาคุยคนอื่นใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้ แต่พอได้ยินที่เขาคุยกับเราแล้ว มันฟังแล้วรู้สึกไม่ดีจริงๆ ปกติถ้าเลิกกันแบบดีๆ ก็ยังติดตามกันปกติ แต่ถ้าเลิกกันไม่ดีเราก็จะ unfollow ทันที และบล็อกไปเลย ตอนนี้ย้ำว่าโสดสนิท และล่าสุดฝั่งของแพทริคได้เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเปิดเผยว่ามีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ ก็เลยตกลงว่าจะลดสถานะลงมาเป็นพี่น้องกันดีไหม แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงบ้าง แต่เราก็ยังอยากจะเป็นเพื่อนแบบมีความหวังดีให้กันเหมือนเดิม ดราม่าใครจะมองยังไงไม่สนใจ เพราะการเลิกคุยหรือว่าลดสถานะกัน มันเป็นเรื่องของคนสองคน มีหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตเขา ผมก็ยังอยากจะเป็นคนหนึ่งที่คอย support เขา แต่ขอยืนยันว่าการลดสถานะไม่ได้มีเรื่องการคบซ้อนตามที่มีดราม่า และที่โยงไปนั่นมันก็คือเพื่อนผม